อะไรนะลูกมันมีอะไรนะ
มีกระบอง
กระดองมันยังไงกระดองเป็นยังไง ฮะ เอาเอาให้มันเร็ว
ตรงไหน
เอาให้มันเร็ว
เล็กไหน
เอาให้ตัวไหนล่ะ ครอบเอาให้ตัวไหน เอาให้มันเร็ว หืมครอบจะเอาให้ตัวไหนอ่ะ เอาให้มันเร็วมันจะได้กินเร็ว
เล็กไหน
เอาเอาให้มันสิลูก
เล็ก
ฮะ เอาให้มันเอาให้มันมันจะได้กิน แล้ว แล้ว
อยู่ตรงไหน
เขาจะให้ตัวไหนอ่ะ
ไอ้ตัวเล็ก
ฮะ เขาไม่ให้มัน
เล็ก
ฮะ เอาให้มันสิลูก
ลงมา
ไปไหนอ่ะ ให้ด้านไหนให้ด้านนี้ไหม ให้ด้านนี้ลูกมาเลย มาเลย ข้ามมา อืม โอ้ย ชนพ่อ ข้ามไปดี
เต่าเล็ก เต่าเล็กน่ะ
เอาให้เต่าเล็ก ให้มันเลย
ไอเดีย ไอเดียไอเดียไอเดีย
ตรงปาก ในในตัวนี้
อุ้ยไม่รู้ มาเอาก่อน
มีเรือด้วย เห็นเรือสีแดงปะ เรดโบ๊ท
ตรงไหนเล็กเต่าเล็ก เต่าเล็กมา
เอาให้มันเร็วเต่าใหญ่ก็กินได้ เอาให้มันเร็ว เต่าใหญ่ก็กินได้ เอาให้มันเลย เต่าใหญ่ก็กินได้
ยัง
เอาให้มันเลยลงต่ำๆเลยลูกมันกินไม่ถึงอะนี่ เอาลงต่ำๆเลย
ไงอ่ะเต่าเล็กอ่ะ
ฮะ
เต่าเล็กไม่มีเลย
อืม
เต่าเล็กก่อน
เต่าเล็กอยู่ไหนอ่ะ มันไม่มีเต่าเล็กมีแต่เต่าใหญ่ เอาให้มันเร็ว เอาลงต่ำๆสิลูก เอาลงต่ำๆสิ
ดี
อ่าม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 าหม่ำแล้วเห็นไหมมันหม่ำแล้ว อ่ะไม่มาพ่อเสียบให้ใหม่
วันนั่งตรงนี้เราไป
ปั๊บ ยิ้มดิลูก เอ๊ะ
ให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว
ต้องให้แล้วแล้ว
เต่าภาษาอังกฤษว่าไงอ่ะ
เธอ
อืมเก่งเก่งยิ้มดิยิ้มดิ ดูกล้องยิ้มดิ
สองอย่าง